วันนี้ จะให้ไพ่สำรับนี้นะคะ มาทำ แรนดอม นะคะ วันนี้ทำแรนดอมคุณผู้ชมไพ่จะบอกอะไรนะคะ แรนดอมดวงชะตาของคนที่เข้ามานะคะ ถ้าใครเข้ามาก็คือดวงของคุณนั่นแหละนะคะถ้าคุณ มีพลังงานตรงนะคะ แล้วก็ชอบ ในการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ ถ้าพลังงานไม่ตรงนะคะไม่ชอบ ก็ผ่านได้นะคะคุณผู้ชมแม่หมอไม่ได้ว่าอะไรนะคะ มาดูกันเลยนะคะ อุ้ย คุณผู้ชมดูนี่ แม่หมอสับไพ่แล้วนะคะ สับไพ่เรียบร้อยนะคะ สับละเอียดยิบ แต่ไพ่10ดาบขึ้นมาคุณผู้ชม แรนดอมวันนี้ คนที่เข้ามาเนี่ย อาการของคุณน่ะดูสิ10ดาบเนี่ยนะคะ อาการของคน10ดาบก็คือ ทุกข์ ผิดหวัง เสียใจนะคะ ผิดหวังเสียใจล้มละลาย <laughs> พลังงานของใครคะ มีเรื่องให้คุณทุกข์ใจขนาดนี้เลยนะคะ ไพ่ออกมาอย่างนี้คุณผู้ชมพลังงานถ้าคุณ ไม่รับ ก็เลื่อนผ่านไปชมคลิปของแม่หมอคลิปอื่นได้นะคะ ถ้าใครตรงก็ไปต่อคุณผู้ชมเพราะไพ่ บอกแล้วว่าแรนดอมนะคะ ดวงของคนหลายคน เมื่อไพ่ออกมาแบบนี้เราก็ต้องดูไปตามนี้แหละคุณผู้ชม มาดูไพ่ใบที่สอง The Devil ก็ขึ้นมา ความเสียใจความทุกข์ บางคนอาจจะเกี่ยวกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับการงานก็ได้นะคะเนี่ย ธุรกิจ เหมือนธุรกิจล้มเหลว เขาเรียกธุรกิจล้มเหลวไหมเขาไม่ได้เรียกอย่างนั้นนี่แม่หมอเอ้ย ธุรกิจ อะไรล่ะ <laughs> ล้มละลาย แล้วก็ บางคนก็ ออกจากงาน ลาออกเองนะ หรือมีคนกลั่นแกล้งนะ ไพ่ The Devil ขึ้นมาเนี่ย10ดาบอาจจะเกี่ยวกับคนที่ กลั่นแกล้งคุณ เกิดขึ้นจากคนที่ไม่จริงใจ คนหลอกลวง คนคนนี้อาจจะมี อิทธิพล นะคะ ที่ทำให้เกิด10ดาบกับคุณเนี่ยนะคะ คุณเจอคนที่หลอกลวงหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ ให้ระวังคนด้วยนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ย เหมือนเขามีเล่ห์กลลวงนะ ชักชวนคุณไปทำ ไปในทางที่ผิด ทางลบ ทางเทาๆด้วยนะคะ10ดาบนี้อาจจะเป็น ตัวคุณที่หลงผิดไปคบกับคนที่ไม่จริงใจในช่วงนี้ทำให้ชีวิตคุณพังก็ได้นะคะ มาดูไพ่ใบที่3 The Devil เตือนถึงคนนั่นแหละ คนที่ไม่จริงใจ คนหลอกลวง คนคนนี้อาจจะมา หลอกลวงคุณเกี่ยวกับการเงินให้คุณลงทุนจริงๆด้วยนะคะ ให้คุณลงทุนในสิ่งที่ คุณหลงเชื่อเขาก็ได้นะคะ ไปทำในทางที่ผิดลงทุนในสิ่งที่ผิดนะคะ คุณอาจจะลุ่มหลง พลาดไปผิดไปนะคะ พลังงานของใครนะคะ อาจจะมี ความดราม่านิดๆนะคะ ถ้าพลังงานของใครไม่ตรงหรือไม่รับนะคะ ไม่อยากรับพลังลบๆ <laughs> แต่ไพ่บอกมาอย่างนี้ก็คือ ถ้าพลังงานใครตรงก็จะ ดูกันต่อไปได้นะคะ ใครจะผ่านก็ผ่านคุณผู้ชม ถ้าใครดูก็คือดวงของคุณนะคะ ไพ่ออกมาแบบนี้แม่หมอก็ต้องดูตามนี้แหละนะคะ แรนดอม เกี่ยวกับการเงินจริงๆนะคะ คุณอาจจะหลงเชื่อ อาจจะเสียเงินไปจากกับคนที่ เข้ามานะ ทำให้คุณเสียเงิน เสียเวลา เสียความรู้สึก เสียใจ เสียงาน เสียความสัมพันธ์ดีๆ เสียเพื่อนนะคะ โอ้ สูญเสียนะคะ เกิดจากตัวบุคคล เกิดจากคนที่คุณไว้ใจนะ มาดูกันต่อนะคะ แม่หมอชอบบรรยากาศตี 3กว่านี่เงียบมาก โอ้ย ทั้ง10ดาบ ทั้ง The Tower ตึกถล่มนะคะ โอ้ดวงใครคะเนี่ย ทั้ง10ดาบทั้งหอคอยรู้สึกว่า หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะเนี่ย ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งท้อนะคะคุณผู้ชม <laughs> แม่หมอเห็นหน้าไพ่แล้วโอ้ยนะคะ ชีวิตเรายังมีหวังค่ะคุณผู้ชม ถ้าเรามีลมหายใจ ถ้าเรายังมีลมหายใจนะคะ มีความฝัน ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราไปต่อได้เสมอแหละ คนไม่ดีก็อย่าไปคบนะคะ <laughs> มาดูกันต่อ โอ้นะคะ ดีนะที่คุณน่ะ เอาแม่หมอคือลิ้น คือเป็นคนติดอ่างมานี่ <laughs> แม่หมอเห็นไพ่แล้วติดอ่างเลย แต่ไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระสังฆราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ และก็ยึดเป็นที่พึ่งทางจิตใจ เวลาที่คุณล้ม เวลาที่คุณหมดสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างแม้จะเป็น เหมือนคุณ10ดาบกับ The Tower เกิดขึ้นเนี่ย คุณสูญเสียมากเลยนะคะเนี่ย ธุรกิจล้มละลาย โดนคนหลอก เชื่อใจคนโกงนะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาคุณอยู่ได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้คุณกำลัง ฟื้นฟู คุณกำลัง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง ทำให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำให้คุณ หลุดพ้นจาก ความทุกข์ นะคะ เหมือนคุณอยู่ได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะ คุณอาจจะเข้าหาทางธรรมแล้วนะคะ อ๋อดีๆค่ะคุณผู้ชม หน้าไพ่ Page of Swords คุณรู้ทุกอย่างนะเนี่ยนะคะ คุณอาจจะมีคนที่ เด็กถือดาบเนี่ย เป็นคนที่เข้ามาทำร้ายคุณจริงๆนะคะ คนใกล้ชิด คนที่คุณไว้ใจนะคะ เด็กถือดาบ หรืออาจจะเป็นตัวคุณนะคะ แม่หมอคิดว่าเป็นตัวคุณนะ เพราะว่าเด็กถือดาบเนี่ย เขาเป็นคน เก่งนะ กลับมา มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะกอบกู้ <laughs> อะไรก็ตามที่มันล้มลงไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ความสัมพันธ์ ความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อคุณที่คุณ มีต่อคนที่คุณไว้ใจเนี่ยนะคะ คุณสามารถกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะเนี่ย คุณเป็นคนเก่งนะคะ คนไม่ดีเนี่ย คุณถือดาบอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะนำประสบการณ์ นะที่ผ่านมานะคะ ต่อไปนี้คุณจะไม่เชื่อใครอีกแล้วนะคะ คุณจะเชื่อตัวเองเท่านั้นนะคะ กลับมาเร็วกลับมารักตัวเองนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีอาการเบื่อหน่ายโลกนะคะ เบื่อหน่ายสังคม เบื่อหน่ายคน ถึงจะมีคนมา หยิบยื่นสิ่งดีๆนะคะ ให้คุณตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าไม่ชอบไม่เอานะ ไม่คบนะ ไม่สนใจแหละ ใครจะเข้ามาดียังไงก็ไม่เอาละช่วงเนี้ย ขออยู่คนเดียวนะคะ ขออยู่แบบเงียบๆ ขอพักกายพักใจหน่อยนะคะ เพราะเจอแต่สิ่งไม่ดี เจอแต่คนไม่ดีนะคะ ตอนนี้ไม่อยากทำอะไรเลย ถึงจะมีคน <laughs> มาชวนคุณหรือว่ามาชักชวนมามอบสิ่งดีๆนะคะ ไม่เอาเลยนะคะช่วงนี้ เพราะคุณเจอแต่คนที่ไม่จริงใจอะ The Moon นะคะ โลกสีเทาๆนะคะ เป็นพระจันทร์หม่นนะคะ เป็นพระจันทร์ข้างแรม เป็นพระจันทร์หม่นนะคะ มองใครก็รู้สึกว่าตอนแรกก็มองเขาดีอะนะคะ พอหยุดพอคบกันไปก็รู้สึกว่า ตัวตนของเขานี่ถึงยากเข้าถึงยากนะคะ จิตใจคนยากแท้อย่างถึงนะคะ คุณผู้ชมก็เลย ตอนนี้รู้สึกแต่ตัดนะตัด อยู่คนเดียวดีกว่านะคะเบื่อหน่ายแล้วนะคะ อ่ะ ดูกันต่อ ใครจะบอกอะไรนะคะ คลิปนี้หนักนะคะคุณผู้ชมใครกันเข้ามาเนี่ยนะคะ ว้าว The Magician ขึ้นมา คุณจะสามารถ กอบกู้ทุกอย่างขึ้นมาได้ด้วยตัวของเองคุณเอง เพราะคุณเป็นคนฉลาด สิ่งที่สูญเสียไปคุณสามารถที่จะ สร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองได้นะคะ The Magician เนี่ย คุณมีเครื่องมือครบนะคะ มีทั้งมันสมอง <laughs> นะคะ มีทั้งความฉลาดเฉลียวความเก่งนะคะ ให้ The Magician ขึ้นมาเนี่ย คุณไม่ท้อคุณไม่กลัวนะคะ อะไรที่มันพังอะไรที่มันเสียไปเนี่ย เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะ เห็นไหมคะ คุณผ่านอะไรมาเยอะแหละนะคะ The World เนี่ยผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะคะ The Magician The World ขึ้นมา คุณสามารถที่จะกอบกู้ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาได้นะคะ คุณผู้ชม ไพ่เหมือนบอกว่าอนาคต ของคุณน่ะ ไม่มืดแน่นอนนะคะ ไม่มืดมนแน่นอนนะ โอ้ยห้าดาบเนี่ยนะคะ เดี๋ยวขยาย5ดาบก่อนแม่หมอกำลังจะพูดแต่รู้สึกว่าไพ่มัน ไม่บอกอ๋อนะคะ5ดาบกับ The Strength เนี่ยคุณเป็นคนเก่งจริงๆนะคะคุณเป็นคนที่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ5ดาบ คุณเป็นคนเก่งแล้วก็จะเอาชนะ เหมือน ใครที่จะมาทำลายคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะโค่นคุณลงได้หรอกนะคะ ที่เห็นเป็น10ดาบเนี่ยก็คือ คุณอาจจะเชื่อใจคนไว้ใจคนมากเกินไปเท่านั้นเองไม่ใช่ความผิดของคุณ ไม่ใช่ว่าคุณฉลาด <laughs> น้อยคุณไม่ใช่นั่นนะคุณแค่ฉลาดน้อยเท่านั้นเองนะคะ <laughs> แต่ทุกวันนี้คุณรู้แล้วนะคะเนี่ยคุณเข้มแข็งกลับมาเข้มแข็งแล้วนะคะ The Strength กลับมาเข้มแข็งแล้วนะคะ แล้วอะไรอีกนะคะ อะไรอีกคะ ตอนนี้เป็นควีนดาบแล้วนะคะ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละนะคะ อุปสรรคก็ผ่านมาเยอะชีวิตก็ผ่านมาเยอะนะคะคุณเข้มแข็งแหละ คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่แข็งแกร่งนะคะ ใครก็ตามที่จะเข้ามาทำร้ายคุณตอนนี้นะ ดูดาบก่อน <laughs> แถมยังเชื้อเชิญด้วยนะคะถือดาบแล้วก็มาเลยนะคะเห็นไหมคะ มาเลยนะคะ อยากลองดีก็เข้ามานะคะคุณผู้ชมอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าราชินีดาบเนี่ยเขาเป็นคนเก่งเขาไม่กลัวนะคะ มาดูกันต่อ เรื่องที่ ผู้คน นะคะ คุณมีความขัดแย้งกับผู้คนนะคะเอามาดูกันที อ๋อนะคะ5ไม้เท้า แล้วก็มีอัศวินถ้วยนะคะ จากเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ต่อไปนี้คุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงิน จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ นี่ เหมือนจะมีคน ที่มีความหวังดีกับคุณนะ ถ้าคุณยัง เหมือนถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ยคุณก็จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะพร้อมนำโอกาส เนี่ยเรื่องการงานการเงินมาให้คุณด้วยนะคะ ว้าวดีค่ะคุณผู้ชมเอามาดูกันต่อ ในโลกของความโหดร้ายก็ยังมีคนดีแอบอยู่แฝงอยู่นะคะคุณผู้ชม <laughs> อ๋อนะคะ เขาจะมาช่วยให้คุณนะคะ เหมือนสิ่งที่คุณสูญเสียไปเรื่องธุรกิจก็ตามนะคะ ที่มันพังที่มัน ล้มไปนะคะ พังไปนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะสามเหรียญ นะคะ จะมีคนบุคคลเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดี King of Cup จะมีคนใจดี ผู้ใหญ่ใจดี เศรษฐีใจบุญ <laughs> เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนคุณนะคะ จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะ ว้าวนะคะ แม่หมอจะจบแล้วนะคะ รู้สึกว่าไพ่ขึ้นมาลำดับแรกเนี่ยร้ายร้ายร้ายมาเรื่อยๆนะคะร้ายแล้วก็เริ่มดีเริ่มดี บทสรุปก็คือดีที่สุดก็คือ คุณจะพบคนดี จะมีคนช่วยเหลือผู้ใหญ่ใจบุญเศรษฐีใจดีใจบุญจะช่วยเหลือคุณ ชีวิตคุณน่ะหลังจากที่เป็น10ดาบ เป็น10ดาบเป็น The Tower จุดต่ำสุด ไพ่ Wheel of Fortune กงล้อมหาสมบัติ ไพ่โชคลาภไพ่ชีวิตใหม่ ไพ่การเริ่มต้นนะคะ เหมือนคนที่ตกต่ำที่สุดอะได้ไพ่ใบนี้ คุณจะกลับมามีทุกอย่างอีกครั้งนะคะ คนที่หลอกลวงคุณ คนที่ไม่จริงใจเนี่ย เหมือนไพ่ใบนี้ขึ้นมาเขาก็จะได้รับผลของการกระทำของเขานะคะ เขาได้จากคุณไปเท่าไหร่ เขาจะเสียมากกว่าที่เขาได้ไปนะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยนะคะ คุณอยู่กับ ตอนนี้คุณเหมือนไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา คุณเข้าหาทางธรรมนะคะชีวิตของคุณจะจากที่ต่ำสุดจะขึ้นมาสูงสุดนะคะคุณผู้ชม ว้าว อยากมีกระดิ่งค่ะ แรนดอมนี้นะคะ ดวงของใครนะคะ ถ้าใครดูจนจบก็คงคือดวงของคุณนะคะ โอกาสทางการเงิน โอกาสทางธุรกิจนะคะ ทรัพย์สินที่คุณเสียไปคุณจะได้กลับมานะคะ คุณผู้ชม อะไรที่คุณสูญเสียไปคุณจะได้กลับมามากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ ว้าวรับพลังงานดีๆบวกๆนะคะ คุณผู้ชมดูหน้าไพ่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ รับแต่สิ่งดีๆนะคะ ข้อความใดคำพูดใดที่แม่หมอพูดไปแล้วไม่ดีต่อใจนะคะ ไม่ต้องรับนะคะ ปล่อยไว้ตรงนี้นะคะ วางไว้ตรงนี้แหละนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ